สวัสดีครับ Sapsin Story นะครับ วันนี้เรา จะทำการ ผสมปุ๋ยอินทรีย์ นะครับ อันนี้กองนี้จะ เป็นขี้วัวที่เราหมักโดยจุลินทรีย์หน่อกล้วยและยูเรียน้ำ ใช้เวลา 2 เดือน จะทำการกลับกองเนี่ยทุก 7 วันถึง 10 วัน นะครับ อันนี้ก็ เป็นปุ๋ยดีแล้วนะครับ พอเป็นเสร็จเราก็จะนำมาผสม เกี่ยวกับน้ำส้มควันไม้เพิ่มเติมในส่วนตัวธาตุอาหารและฆ่าเชื้อโรคเชื้อรานะครับ แล้วก็ใส่แร่ฟอสเฟตโดโลไมต์นะครับ ปรับในส่วนค่าดินเป็นกลาง ค่าปุ๋ยเป็นกลางนะครับ เพิ่มเติมอาหาร แล้วก็น้ำหมักขี้ค้างคาว นะครับ นี่จะเป็นน้ำหมักยูเรียกับจุลินทรีย์หน่อกล้วย เราก็ลดราดกองปุ๋ยเรา นะครับ อันนี้ผสมแล้ว จะมีการตวงนะครับ เป็นกระป๋อง อันนี้จะเป็นกายภาพที่เสร็จ พร้อมใช้ แล้วก็เราทำการเย็บลงกระสอบนะครับ เพื่อเก็บในที่ร่ม